ยูสภาพนี่หลวงพ่อไม่หรอกอาตมาดึงศพขึ้นมาเองศพถูกควักในตาฆาตรกรบางพวกทำแบบนี้ในฐานะตำรวจเก่าหลวงพ่อมีความเห็นว่างแค่เด็กจรจัดถูกฆ่าตายเนี่ยมันไม่มีใครสนใจหรอหลวงพ่อแต่โยมจะไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะหลวงพ่อก็ลองสืบเองแนละ้วนอาตมาเป็นพระนะ พาตมาพบนามบัตรเนี่ยอยู่ในกางเกงของเด็กที่ถูกฆ่าตายเขาอยากจะแชร์เรื่องการค้ายาเสพติดในวัดเขาบอกว่าพวกมนันน่ะทรมานเขามีแกางค้ายาเสพติดในวัดเหรอครับบางทีอาจจะเป็นพระก็ได้ทำไมหลวงพ่อคิดว่าผมฆ่ามันเหรอผมไม่มีเหตุผลที่จะฆ่ามันหรอกท่านเจะาอาวาดยังปิดบังอะไรบางอย่างจากท่านหรือเปล่าท่านอย่าเพิ่งทิ้งประเด็นนี้ไป เด็กของเราเนี่ยกำลังเข้าไปพัวพันกับยาเสพติดท่านช่วยเก็บเป็นความลับได้ไหมผมไม่จำเป็นต้องบอกอะไรกับท่านนะผมต้องการที่จะบอกว่าผมเป็นใครและโยมเป็นใครฉันเป็นเจ้าอาวาสพระลูกวดัด ต้องทำตามคำสั่งของเจ้าอาวาสเจ้าหน่นอย่ามายุ่งเรื่องของผมมันไม่ใช่กิจของสงฆ์